ขวาซ้ายซ้ายขวา
ตึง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 
แต่อันนี้เราวางผิดนะต้องเป็นไซส์เราต้องสลับกองให้พีทถนัด
ซ้ายซ้ายขวาซ้าย
ไม่มีใครเป็น
หนูตีได้ไม่ล
มันคือ prop มันคือ prop
องตีแบบปกติสิอ่ะ ลองไหมครับ
เอางี้ก่อน กระเป๋า คนอยากได้กระเป๋าด้วย
อ่ะพี่พีขอใจขอคนดูหน่อยค่ะ
ก็บอกอยู่มันเสียงดัง
ขอใจ ไปเรื่อยๆเลยนะกดวันนี้ยาวครับวันนี้ยาวแล้วก็วันนี้เรามาอยู่นอกสถานที่กับ
พี่เก่งเก็บ ห้ามให้มันเอาออกมาอีก
Converse
มา
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการไลฟ์ครั้งแรกด้วยนะของ Converse และราคาวันนี้ดีมากใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับ
ใครวั ดไซส์รองเท้าไม่ได้สอนด้วย
มาอย่างนี้
กระซิบเบาไปปะ
ใครวัดไซส์รองเท้า ไม่เป็นเดี๋ยวเราจะสอนให้ว่าวัดยังไงวัดยังไง
มีใครวัดไม่เป็นไหมจะได้บอก
ทุกคนฝากแชร์หน่อยนะใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยเราขอขึ้นไซส์ให้ทุกคนดูก่อนว่าไซส์มีทั้งหมด3แบบนะครับ มันอยู่บนจอที่ทุกคนเห็นเนาะ มันอยู่บนจอที่ทุกคนเห็นไซส์ของ Converse เนี่ยมันล้นจอไหมไม่ล้นเนาะ เราจะมีทั้งหมด3แบบเนาะที่ขึ้นอยู่ทุกคนวิธีการวัดไซส์รองเท้าที่ง่ายที่สุดคือดูช่องขวาสุดและเป็นอะไรที่ตรงสุดด้วยก็คือดู cm เนาะก็คือเซนติเมตรเนาะ เราวัดจาก นิ้วโป้งจนถึงปลายเท้าครับ
มันบังปะ
ไม่เดี๋ยวเราจะปิดมันลง
นิ้วชี้หรือนิ้วโป้ง
อ๋อ
นิ้วโป้งสิเพราะนิ้วโป้งคือนิ้วโป้งจนถึงปลายเท้า
นิ้วโป้ง เฮ้ยนิ้วที่ยาวที่สุดค่ะพี่พีท
ว่า
มีกระดา
นิ้วที่ยาวที่สุด
ษไหม นิ้วชี้
ชี้นิ้วชี้ใช่นิ้วชี้
คือว่า
นิ้วใครนิ้วไหนยาวกว่ากันให้วัดนิ้วนั้น
แล้วลงมาว่ามันยาวกี่เซนมันยาวกี่เซน
สมมติ
เราเอาไซส์นั้นอันนี้จะพอดีเท้าเรามากที่สุดแหละ
นี่แหละเอาแท่นมาเลย
ได้แล้ววาดเลย
สมมตินะคะสมมติ
สมมติ
ว่าเป็นเท้าใครอะ เท้าบุ๋ม
ตามพี่บุ๋มนั่นแหละ
เดี๋ยวขึ้นมาอันเดียวก่อนดีกว่า
สมมติแม่มีกระดาษมา
กระดาษ A4 หนึ่งใบเมจิกหนึ่งอัน
มา ยังไง
เท้ายาวอย่างกับใบลาน นี่ของหนูนิ้วกลางยาวสุด
มีใครจะประมูลกระดาษแผ่นนี้ไหมครับ
โอ้ยขอร้อง อ่ะอันนี้คร่าวๆคือทรงเท้าเราประมาณนี้ความยาว
นี่เท้าบุ๋มเหรอ
ใช่ยาวไหม
เท่า A4 เลยเหรอ
ทราบค่ะ แล้วก็เอาไม้บรรทัด เอาไม้บรรทัดมาวัดแม่ใครอยากเผื่อแค่นั้นเองไม่ยากนะเอาไม้บรรทัดมาวัดแล้วก็ดูความยาวมีไม้บรรทัดไหมพี่เก่ง
ใช่
ไม่มีเหมือนกันค่ะ
ช่วยเคาะใจช่วยกันแชร์หน่อยนะครับตอนนี้ยังไม่ถึง100แชร์เลยขอแชร์หน่อยได้ไหมจริงๆเข้าใจว่า
ใช่ใส่ลงจอ
ฮะ อ๋อมาตีกลองตีไม่เป็นหรอกครับลืมไปหมดแล้ว
ฮุลาฮุลา ฮุลาลาลาในทะเลทะเลทะเล
อ่ะแม่เตรียมเต้นนะหนูจะ
ไม่
ตีกลองแล้วก็ร้องเพลงให้เต้น
เออมา
เร็ว
ทุกคน ทุกคน
เขารู้
ใช่ ไซส์มันจนอะไซส์
เร็ว
มันไม่ครบ
พี่บุ๋มเร็ว
อ่ะ ทุกคนอย่างนี้เดี๋ยวพอไม่อันนี้เป็นตัวอย่างแต่ว่าเดี๋ยวพอเราขึ้นรุ่นน่ะ
เดี๋ยวเราค่อยปักใหม่ เดี๋ยวเราจะ
แต่เราจะปักให้ดูว่ารุ่นนี้ไซส์หน้าตาเป็นยัง
นี่
ได้
ไง
แล้วถ้าเรามีสาย
อืม
ต้องอีกข้างหนึ่งนี่ของหนูเห็นป่ะ1ลากมานี่เห็นไหม26ตามนี้เลยเห็นป่ะของหนูก็คือ นี่ 26.5 อย่างของหนูก็คือไซส์8เห็นป่ะวัดอย่างนี้ ง่ายเห็นป่ะตามนี้เลยนะคะวิธีการวัดนะ
โอเคก่อนมันจะเรียน
เซนเหรอใช่ไหมพี่พีท
เซนมันเป็นเซนวัดเป็นเซนแล้ว
ใช่วัดเป็นเซน
ตึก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 
สมมุติว่าถ้าเราวัดได้ 27 เซนอย่างเงี้ยเราก็มาดูที่ตารางว่า27เซนตรง
20
อืม
กับไซส์อะไรของ US อย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปกดเอาในตะกร้า
อย่างเงี้ยสมมติว่าของหนูความยาว26หนูก็อาจจะเป็น 26.5 อะไรอย่างนี้
เผื่อไว้นิดอันนี้เป๊ะสุดอันนี้เป๊ะสุด
ประมาณนั้น จบ
คือรองเท้าแต่ละยี่ห้อไซส์ US กับ EU อ่ะอาจไม่เท่ากันแต่เซนติเมตรเท่ากันทุกยี่ห้อ
ทุกยี่ห้อ
ทุกยี่ห้อจริงๆมาใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับฝากแชร์หน่อยนะ
ขอ 100,000ใจค่ะวันนี้ของพี่พีทรองเท้า <coughs> ต้นคู่เท่าไหร่
คือ ถูกมากไม่ถึง1,000 บาทอะ Converse
ไม่ถึง1,000 บาท
ลดมาก
จริงๆคือถ้าทุกคนรอรองเท้าอยู่แล้ววันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาไลฟ์ของ Converse เนาะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ Converse ไลฟ์ด้วย
ค่ะ
เขาบอกว่าพร้อมกดแล้วค่ะ
พร้อมไหม
ทุกคนรุ่นเนี้ย คือที่สุดแล้วอะจริงๆ
ใช่
Motion
คือขอพูดนิดนึงค่ะพอดีว่าพอแฟนๆคลับพี่บุ๋มพี่พีทรู้ว่าเราจะมีไลฟ์ Converse ใช่ปะเขาก็เลยเหมือนไป search TikTok แล้วเขาก็ add ตะกร้าไว้แล้ว ซึ่งอยากให้ลบออกก่อนเพราะว่าเราจะไม่ได้ยอดจากตรงนี้
เพราะ
หรอ
ใช่เพราะว่าเป็นการไปกดหน้าช่องไงฮะต้องกดจากตะกร้าของเรา
อ๋อทุกคน
ใช่ อ่ะพี่ขอพูดให้หน่อย
ที่กดสินค้าลงตะกร้าไว้แล้วเหมือนกับ
ใช่
รู้ว่าเราจะมาไลฟ์เนาะ
ใช่เขาทำการบ้านกัน
ดู
ก็คือ
US ไม่เป็น
ไปทำกันบ้าง
คือให้กดจากหน้าช่อง
เอาใหม่บุ๋มอธิบาย ให้กดออกก่อนไปลบตะกร้าทิ้งแล้วก็มากดจากหน้าช่องใส่ตะกร้าใหม่ยอดมันถึงจะขึ้นนะครับยอดมันถึงจะขึ้น
เออ
เอาตารางออกมาหน่อยมองไม่เห็นหรอ
และราคาถึงจะดีที่สุดเพราะว่าจับคูปอง
ใช่ถูกต้องแล้ววันนี้ราคาทุกคนถูกมาก
อธิบายให้ฟังอีกหนึ่งรอบสำหรับคนที่วัดใส่ไม่เป็นเอาเท้าวาดกับอันนี้นะคะวาดกับกระดาษนะเสร็จแล้ววัดความยาวของนิ้วเท้าที่ สูงที่สุดเนี่ยยาวที่สุดจนถึงปลายเท้าวัดเป็นเซนติเมตรนะคะเห็นไหมแม่ของหนูคือ26หนูก็เลือกมานี่ไง 26.5 แล้วมาดูช่องตารางนี่ cm เซนติเมตรเท่ากับหนูจะใส่ไซส์8เห็นปะ แบบนี้ ง่ายๆไม่ยากกระเป๋าคาดเอวหนูเหรอรอแป๊บนึงไม่รู้มีป่ะไม่รู้
มา ขอแสนใจนะแบบที่บอกแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มปักตะกร้าแชร์ให้หน่อยนะครับตอนนี้164แชร์แล้ว
กระเป๋าเรามีสีกระเป๋าเรามีอันนี้ปะ
วันนี้เรามานอกสถานที่นะขอสัก
ที่ฉันสะพายมีปะ
หนูว่ามันภาพมันไม่ค่อย
300 แชร์ 400แชร์ได้ไหม ภาพมันไม่ชัด
ใช่เขาละ
เพราะอินเทอร์เน็ต
ใช่ไหมหรือว่า
ใช่
ในนี้อินเทอร์เน็ตแบบ
ภาพมันไม่คมอ่ะ
มันเยอะ
หรือ
หรืออินเทอร์เน็ตคิวไม่ได้จ่าย
คนอื่นชัดไหมคะ
มันตอนนี้กระจายกันใช้อยู่
แฟนคลับชัด หรอหรือว่าเป็นที่หนูหรอ
ของหนูใช้เลย
ไม่นะ
ร้อนมากแม่
หรอ
มีคิวคนเดียวไม่ชัด
ไม่พี่ก็ไม่ชัด
ใช่ปะ
ไม่
บ้านเราแหละที่ไม่ชัดอ๋อคงก็ไม่ชัดกัน
ใช่มันแบบอ๋อ
ไม่อินเทอร์เน็ตมันน้อย
เออมันไม่ค่อยคม
มันน้อย
เปลี่ยนขอเปลี่ยนเป็นอันนี้ได้ไหมครับ
เป็น hotspot เหรอครับ
ไม่ใช่ครับเป็นอันนี้ใช้ช่องหนึ่งอยู่ป่ะ TikTok หนึ่งป่ะ
ก่อนน่าจะแย่กว่า
ใช่
ใช่มันเบลอร์
ดีกว่าป่ะ
TikTok 2เหรอ
ได้ไหมครับ
อันไหนแรงกว่ากันคะ TikTok
ใช้เป็น TikTok
ไม่มันชัดได้มากกว่านี้อ่ะ
มันชัดใช่
มันชัดแบบคมเลยอ่ะ
มันจะคมเป๊ะอันนี้มันแบบ อันนี้แอบแตก
ทุกคน
เนาะ
ถ้าเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตมันอาจจะ
หลุดไหม
ไม่มั่นใจลองไหม
จริง
ลองก่อนทุกคนขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะทุก
อาจจะไม่จึง
เนี่ยคนเริ่มขึ้นแล้วตอนเนี้ย
คนอยู่ก่อน ใช่
เอ้ย
แบบไม่ได้ก็มันจะ
ทุกคนอย่าเพิ่งออกนะคะเรามีราคาดีมากขอเปลี่ยนช่องอินเทอร์เน็ตแป๊บหนึ่ง
เอาเป็นว่าราคา